นี่นะคะ ยามเร่งรีบอากาศดีๆเข้าสวน รีบทำงานในสวนรีบกินข้าวยามเร่งรีบของยายนะคะ ก๋วยเตี๋ยวเรือเลอรสช่วยได้นะคะ สนใจสั่งได้นะคะ ห่อละ35 3ห่อ100เพื่อนๆมาเนี่ยยามเร่งรีบของยาย ทำงานอยู่ในสวนนี่ ลูกชิ้นก็แช่แข็งไว้เดี๋ยวมาดูกัน ใส่ลูกชิ้นเข้าไปเพราะลูกชิ้นแช่แข็ง หมูลงไป อันนี้ก็จะมีเส้นนะคะมีเส้นหมี่กับเส้นเล็กนะคะอันนี้วันนี้ต้มเส้นหมี่นะคะ เส้นหมี่ ผงกะทิ เครื่องปรุง น้ำซุป กระเทียมเจียว ไม่มีส่วนผสมของเนื้อสัตว์นะคะกินได้อิสลามกินได้วิกิทาเรียกินได้ เนื้อสัตว์เรามาใส่เอาเองนะคะเพื่อนๆ ยายก็จะใส่น้ำซุปลงไป ผง กะทิลงไป ให้น้ำมันเข้มข้นนะคะ ใส่เส้นลงไป ผักตามใจฉัน สูตรใครสูตรมันเด้อไม่เกี่ยวกับยายเด้อ เยตะมีผักเยอะ เครื่องปรุง หอมหอม <laughs> แฟนยายเป็นคนไม่กินก๋วยเตี๋ยวเห็นยาย เห็นคลิปยายอยากกินบอกให้ต้มให้เขากินยังไม่ได้ต้มให้กินสักทีหนึ่งเพราะว่า เวลายายกินทีไรเขาก็มีกับข้าวของเขาแล้วเนาะแต่ว่าเดี๋ยวจะต้มให้กินสักวันหนึ่ง ก่อนที่มันจะหมดก่อน ใส่ไปตั้งเยอะผักเหลือนิดเดียว นี่นะคะ สุดยอด คราวก่อนลืมใส่กระเทียมเจียว เติมพริกหน่อยนะสำหรับคนชอบพริกชอบเผ็ด แต่จริงๆมันก็เผ็ดแล้วเด้อ บางคน ไม่ชอบรสจัดไม่ใส่เครื่องปรุงหมดนะเพื่อนๆ ไม่ชอบรสจัดกับน้ำปรุงอ่ะไม่ต้องใส่หมดเพราะว่ารสเขาจัดจ้านมากเลยเพื่อนๆเอ้ย ไปกินกัน มาเพื่อนๆกินกัน <laughs> เดี๋ยวมันเย็นหมดนอกบ้านมันหนาว อร่อย วันนี้เอาน้ำแบบ เส้นหมี่ จริงๆยายเป็นคนชอบกินเส้นเล็ก ร้อน มาเด้อเพื่อนๆเด้อ ก๋วยเตี๋ยวเรือเลอรสนะคะ อร่อยไปไม่ต้องปรุงอะไรเพิ่มเลยเพื่อนๆ เมื่อวานก็กินนะ ไม่ได้ถ่ายให้ดู กินตอนดึก เพื่อนมาหา กินไวน์เข้าไป2 ขวด 2 ขวด5 คนนะ ยายเมาไวน์ อยากสดอะไรร้อนๆรอก๋วยเตี๋ยวนี่แหละเพื่อนๆแต่ไม่ได้ถ่ายคลิปให้ดู รีบ โอ้ยไม่ได้เอากระดาษมาเช็ดปาก ฟังเสียงนกร้อง กินเสร็จยายเข้าสวนอีก เดี๋ยวจะไปปลูกมันฝรั่ง ตอนแรกว่าจะมานั่งกินในสวน ลมมันแรง ตรงนี้บังลมหน่อย จะเพาะถั่วงอก บางทีเพาะมาแล้ว เรา มันไม่อยากเนาะ มันไม่อยากกินก๋วยเตี๋ยว <laughs> แต่เวลาเราอยากมันไม่มีถั่วงอก จะเพาะก็ มันเหมือนกับว่า ถ้าเพาะแล้วเราต้องกินก๋วยเตี๋ยวอะไรอย่างเงี้ยนะเพื่อนๆ ปากเลอะเลยเด้อ ไม่ได้เอากระดาษมาเช็ด บางคนบอกว่าห่อหนึ่งกิน2คน ก๋วยเตี๋ยวน่ะ ทำเป็นเกาเหลากินกับข้าวก็ได้เด้อ ถ้าทำเป็นเกาเหลากินกับข้าวได้หลายคน เอาเนื้อมาใส่ 15 ปีมาอยู่เยอรมันนะเพื่อนๆบางวันนะเพราะว่าอากาศมันหนาวนะอากาศมันหนาวโอ้ยนึกถึงก๋วยเตี๋ยวนึกถึงก๋วยเตี๋ยวเมืองไทยแต่ถ้ายังว่าอะไรเนาะเราทำกินเองมันก็ พอทูๆใสๆได้แต่มันไม่ถึงกับว่า มันไม่ถึงกับว่าอือฮือเนาะ เดี๋ยวนี้สบายเลย อากาศหนาวๆ ก๋วยเตี๋ยว ต้มยำสุกี้ อะไรอย่างเงี้ย สุดยอดของความอร่อยก๋วยเตี๋ยวเรือ เอามากินตั้งนานไม่ได้เอาทรงเอาสาวดีไอ้ตาแม่ค้า <laughs> ก๋วยเตี๋ยวเรือเลอรสเหลือ กินจนอิ่มแล้วไหนล่ะก๋วยเตี๋ยว ไปดูต้นคลิปเอาแล้วกันเด้อ <laughs> นี่แหละ แม่ค้าตามสไตล์ยายตาเด้อเพื่อนๆ ใครสนใจก็ ซื้อเนาะใครไม่สนใจก็ไม่ว่ากันเนาะอยากให้ได้ชิมของอร่อยอร่อย <laughs> งานอดิเรกเพื่อนๆงานอดิเรก ไม่ได้ขายเพื่อ ร่ำรวยแบบคนอื่นเขาเพราะว่าเราขายไม่เป็น <laughs> เราขายไม่เป็นไป bye bye คิดถึงคิดถึงถ้าชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ยายตาด้วยนะคะถ้าสนใจก๋วยเตี๋ยวก็ ทักแชท inbox มาได้นะคะ bye bye อิ่ม แน่บรรยากาศสุดยอดสุดยอด วิว100 ล้าน <laughs> ก๋วยเตี๋ยว100%ก๋วยเตี๋ยวอร่อย100%กับวิว100 ล้าน